รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี ยังอยู่ในซีรีส์ของวัสดุก่อสร้างที่พวกทันสมัยนะฮะแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะอันนี้ผมจะมาเสนอนะฮะหลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วนะฮะเราสามารถที่จะมาซ่อมแซมบ้านเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่ดีขึ้นมาเลยหรือบ้านใหม่ที่ท่านกำลังสร้างเนี่ยนะฮะก็ใช้วัสดุพวกนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยสามารถช่วยได้ไอ้เรื่องปลั๊กกับสวิตช์เนี่ยวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยผมเคยกล่าวไว้ครั้งที่แล้วนะกลับไปดูในซีรีส์เก่าๆได้นะฮะว่าน้ำท่วมเนี่ยเราควรจะย้ายขึ้นมานะเรารู้ว่าน้ำท่วมระดับไหนขึ้นมาจากระดับเดิมสัก 20-30 เซนนะฮะแล้วก็แยกวงจรทั้งหมดเนี่ยให้มันปลอดภัยนะสามารถปิดเปิดเป็นแต่ละชั้นแต่ละชั้นได้ ท่านกลับไปดูในซีรีส์เดิมๆได้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะเสนอ ปลั๊กกับสวิตช์ในแนวทางใหม่นะฮะตัวนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างนะฮะ เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะมันจะมีเป็นสวิตช์ก่อนเลยนะฮะ มีสีให้เลือกนะฮะสวยงามนะฮะตัวนี้นะฮะมีหลายรูปแบบนะฮะช่องต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น2 3 4 ช่องก็ได้นะฮะ แล้วก็จะมีไฟ นะฮะเป็นไฟโชว์ นะฮะตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเวลากลางคืนสำหรับผู้เฒ่าหรือคนแก่หรือเด็กๆเนี่ยสามารถเห็นได้ว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะฮะสามารถปิดเปิดแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเวลาติดตั้งเนี่ยจะมีพลาสติกหุ้ม นะฮะเพื่อไม่ให้ฝุ่นอะไรเข้าไปเพราะพวกนี้เนี่ยถ้าฝุ่นเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการช็อตนะฮะแล้วก็มีปัญหาในการเปิดปิดได้นะฮะ แล้วก็ส่วน ปลั๊กเนี่ยมันจะมี ปลั๊กของเขาเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะมันก็จะมีระบบที่มันมี ช่อง นะฮะ ช่องนิรภัย ตัวนี้เนี่ยแปลกดีนะฮะเวลามันจะมีช่องมันจะปิดนะฮะเวลาเราเสียบมันจะถ่างออกพอเราดึงออกมันจะปิด นะฮะตัวนี้มีประโยชน์นะฮะตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบเอา โซนนะฮะเอาไขควงไปแหย่อันนี้แหย่ไม่ได้มันจะติดต้องแหย่ลึกมากเลยถึงจะติดนะฮะ มันจะป้องกันการช็อตการอะไรเด็กๆนะฮะเข้าไปแหย่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันฝุ่นละออง นะฮะเวลามีฝุ่นละอองเนี่ย ซ่อมบ้านเอ่ยทำปากงปาเก้มันจะเข้าไปในรูพวกนี้ ตัวนี้มันจะปิดนะมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นสปริงปิดไว้นะแย่มันก็จะเปิดแล้วก็ปิดเนี่ยนะตัวนี้มีประโยชน์นะฮะตัวนี้นะแล้วก็ตัวไอ้ กล่องเขาจริงๆเนี่ยเขาจะมีเหล็ก นะฮะเหล็กตัวนี้ทำให้แข็งแรงเวลายึดกับกำแพงอะไรเงี้ยทำให้ไม่แตกไม่ร้าวตัวนี้ก็ทำให้แข็งแรงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมแนะนำนะ ส่วนช่องต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็จะ มีหลายรูปแบบนะฮะอันนี้สำหรับ USB นะฮะทั้งเล็กทั้งใหญ่ สามารถ มากับชุดนี้เลยนะไม่ต้องมานั่ง ใส่เสยให้มันน่าเกลียดติดมากับกำแพงได้เลยเพียงแต่ว่าเราต้องวางสาย ให้เรียบร้อยก่อนนะสีเสือก็จะแมทช์กับพวกปลั๊กพวกสวิตช์ได้นะ ในระบบพวกนี้ก็จะมีพวก นะฮะมีช่องอันนี้จะเป็นโทรทัศน์ นะฮะโทรทัศน์แล้วก็ USB แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์ เห็นไหมฮะมันจะมาเป็น ระบบเลย ช่องต่างๆก็เปลี่ยนสลับได้เพิ่มเติมได้ตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นแนวทางใหม่ซึ่งน่าสนใจแล้วก็มันจะสวยนะฮะมันจะแมทช์ไปด้วยกันนะท่านก็ลองไปเลือกซื้อได้นะฮะตามผู้ผลิตต่างๆนะลองเช็คดูนะว่าสเปคอย่างผมเนี่ย มีไหมแล้วก็ราคาเป็นยังไงเปรียบเทียบว่าท่านมีงบประมาณเพียงพอเท่าไหร่ นะฮะแล้วโปรดติดตามวัสดุต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจตอนต่อไปได้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมวิชัย จิตต์เสรีครับ